สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเปลี่ยนสีต้นไม้นะคะ เปลี่ยนสีต้นไม้แบบทั้งเมืองเลยนะคะ เปลี่ยนสีต้นไม้นะ อันนี้นะคะก็จะวาร์ปมาที่บ้านเด็กนะคะ เพราะว่า มันน่าจะเห็นได้ชัดแจ๋วนะ ทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะกดไปที่เมนู กดอันแรกเลยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ไปเลย แล้วก็จะมี ถาดสีมาให้นะคะก็กดไปเลย อยากได้สีไหน ก็เลือกเอาเลยนะคะ ใครอยากเอามาทำละครก็ได้นะคะ หรือว่า เอ้ย อยากแบบ ทำสอนต่อ <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยว จะอันนี้เล่นเกมอื่นๆบ้างนะ อุ้ยอยากได้สีดำอ่ะ อุ้ยสีดำ สีดำไม่สวย สีเขียว สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็สวยนะอุ้ย เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย เฮ้ยสีฟ้าสวย แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทั้งเมืองเลยนะ เนี่ย <laughs> ทั้งเมืองของจริง ทั้งเมืองแบบทั้งเมืองเลยนะคะ ก็จะมีสีมาให้ด้วยนะเนี่ย โอ้โห เอาสีอะไรดี สีนี้แล้วกัน โอเค ก็จะดู โอ้โห สวย สวยมาก หญ้าก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะเนี่ย หญ้า เดี๋ยว ไปดูไหนดีเนาะ ไปดูที่โรงเรียนดีกว่า โอ้โห นี่ไงคะ หญ้าเปลี่ยนไปด้วยเลย สงสัยมากเลยอ่ะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเดินตรงเนี้ย มันเปลี่ยนสีได้เหรอ มันไม่ได้เปลี่ยนสีด้วยนะคะทุกคน นี่สีเหลืองสวย สีเหลืองสวยมาก อันนี้ไม่ได้วางต้นไม้แต่อย่างใดนะคะ ตรวจดูได้เลย นี่ไม่ได้วางอะไรแล้วนะ เปลี่ยนสีอย่างเดียว อุ้ยสวย <laughs> สวยมาก สวยสุดสวยมากๆ บอกเลย ลองไปทำกันดูได้นะคะ คือแบบ อยากให้ทำมากเลยอะ ถ้าทำเป็นละครสั้นน่าจะสวยน่าดูนะ เอาละค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ ใครอยากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็ กดได้เลยนะคะ นี่เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย